เฮ้ยไม่ต้องแข่งกับคนอื่นแข่งกับตัวเองแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไอ้การคิดบวกมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคือวันนี้ถ้าเราท้อตั้งแต่อันแรกเนี่ยไม่มีทางถ้าเกิดเรามองว่าทุกอย่างมันลบทุกอย่างมันมืดเนี่ยมันก็จะมืดแต่ว่าวันนี้คิดว่ามันมีโอกาสจะไปมันมีทางออกเสมอ
ค่ะ ค่ะ อืม สมมติว่ามีคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังกำลังเนี่ยมาในที่ใหม่ๆ challenge ใหม่ๆที่เราไม่มั่นใจสังคมก็กดดันให้เราต้องรีบเก่งอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างทางตรงนั้นเนี่ยถ้าสมมติให้คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังอยู่ในระหว่างทางเพื่อให้เรา
ค่ะ ค่ะ
get through ไปถึงจุดที่เราแบบมองย้อนกลับไปฉันทำได้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรที่เป็นแรงขับ
ตอนนั้นต้องบอกว่าทุกคนพี่ว่าเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะยุคไหนมันจะมีความเครียดอยู่ถึงแม้ว่าเราจะพูดตลอดว่าเฮ้ยไม่ต้องแข่งกับคนอื่นแข่งกับตัวเองแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าเขามองเราอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะต้อง build respect กับคนที่ทำงานกับเรานะคะโดยเฉพาะถ้าเรามี
อืม
position ที่สูง
อืม
เพราะความคาดหวังอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งกดดัน เป็นสิ่งกดดันในตัวเราเราต้องคิดบวกอะไอ้การคิดบวกอะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
คือวันนี้ถ้าเราท้อตั้งแต่อันแรกเนี่ยไม่มีทางคือตั้งเป้าแล้วก็ต้องไปให้ได้วันนี้เรามีเป้าใหญ่แต่ว่าแต่ละ step ที่ไปเนี่ยมันจะทีละ step คิดบวกเป็นอันหนึ่งก็คือว่าวันนี้คิดไม่ออกไม่เป็นไรคิดไป แล้วก็ที่ทำอยู่เรื่อยๆคือเข้านอนเลยถึงเวลามันคิดออก ตื่นเช้ามาคิดออกหรือว่าเอ๊ะบางทีที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาหนักหนาพอวันรุ่งขึ้นมันมีการ
อืม อืม ค่ะ
resolve ได้ไม่ว่าจะอาจจะเป็นเราหรือคนภายนอกเพราะว่าทุกอย่างมันมีโอกาสนะเพราะว่าเราเคยผ่านจุดเหมือนกันที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีแสงแล้วมันมืดมิดหมดเราตัดสินใจผิดที่เราเปลี่ยนงานแล้วเรารู้สึกเราทิ้งสิ่งที่เราเคยตั้งความฝันไว้เราทิ้งเพื่อมาสิ่งใหม่นี้แล้วเรามันไม่ใช่พอมันไม่ใช่เนี่ยช่วงนั้นเราตกลงไปเรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะไม่นานมันมีอะไรเข้ามาเต็มเลย
เป็นโอกาสใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ทำให้เรารู้สึกว่าคือวันนี้ถ้าเกิดเรามองว่าทุกอย่างมันลบทุกอย่างมันมืดเนี่ยมันก็จะมืด
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดอย่างน้อยไม่ต้องให้สว่างสดใสเนาะแต่ว่าคิดว่ามันมีโอกาสจะไป มันมีทางออกเสมอทุกครั้งที่เราตกต่ำลงมาเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่ตกต่ำไปกว่านี้แล้วมันต้องขึ้น
อืม
แต่ขึ้นมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราอยากจะขึ้นสูง หรือว่าเราอยากจะไปเรื่อยๆเมนเทนอันนั้นมันก็อยู่ที่เราแล้วอันหนึ่งที่สำคัญมากคือกำลังใจของคนรอบข้างไม่ได้บอกว่าเขาต้องมานั่งชมเราทุกวัน
อืม ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเราไปมองแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เขามองว่าเราช่วยเขาหรือเรามี value อ่ะมันจะเป็นกำลังใจ แต่ถ้าเกิดมองไปคนนี้บอกยี่แบบนี้มาทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเราต้องคอยประเมินตัวเราเอง
อืม อืม มันมีเรื่องของการตัดสินใจเนาะในเรื่องของการเลือกการเดินทางในชีวิตหรือว่าอาชีพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีไหมการเดินผิดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคำว่าผิดทางมันพูดยากเนาะ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราไปอีกทางมันจะถูกหรือเปล่าที่ยกตัวอย่างให้ฟัง คือตอนแรกเนี่ยพี่ต้องเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยเนาะอยู่ใกล้ๆในเด็กแปดริ้วเนี่ยเรียนหนังสือมาเรียนเตรียมอุดมเนาะแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราอยากได้ด็อกเตอร์แต่ตอนนั้นไม่มีตังค์เรียนไม่ได้เป็นปริญญาต่างประเทศก็ไม่ได้นั่นมากก็ทำงานเสร็จก็มีทุนก็ไปสอบก็ได้ทุน
อืม ค่ะ
ก็จะได้ไปเรียนปริญญาโทต่างประเทศแล้วก็ น่าจะได้ต่อด็อกเตอร์แต่รู้สึกว่าพอทำไปแล้วมันไม่ใช่เรา
อื
ขณะที่เรากำลังทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรากลับมาเราต้องทำงานอาชีพเนี้ย
ม
อีกนาน
อืมอืมค่ะ
ก็รู้สึกไม่ใช่ ก็ออกลาออกขณะที่ มันเกือบจะไปถึงสิ่งที่เราคิดแล้วเราอยากไปเรียนต่อ
อืมค่ะ
เราก็มาทำงานกับองค์กรหนึ่งซึ่งเราคิดว่ามันทำให้เราเติบโต แต่ว่ามันผิดคาดเพราะว่ากว่าที่เราเข้ามามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้าง
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้แบบฉันทิ้งโอกาสซึ่งฉันใฝ่ฝันแล้วฉันมาเจอสิ่งแบบเนี้ย
อืม
นะคะพี่ก็กลับมานั่งคิดเหมือนกันถ้าวันนั้นเรายังเดินไปตรงนี้ต่อเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตเรามันคืออยู่ตรงไหนฉันอาจจะได้ด็อกเตอร์ฉันอาจจะเป็น มหาลัยอาจารย์หรือเป็นผู้สอนอะไร แต่กับเปรียบเทียบกับตอนนี้ฉันดีหรือไม่ดี
อืม
พี่ต้องตอบไม่ได้เนาะแต่ถ้าถามว่าวันนี้เรามีความสุขใจกับสิ่งที่เราทำในอดีตหรือเรามีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เรามาถึงวันนี้
ค่ะ
ก็คิดว่าเราก็ภาคภูมิใจ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบบอกวันนี้ฉันไปอยู่ตรงนี้ฉันอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าอันนี้พี่ต้องไม่คิดละเพราะเราถือว่าไปแล้วแต่ว่าวันนั้นนะจุดที่เปลี่ยนแล้วเรารู้สึกเฟล
อืม อืม
เราแย่มากเรารู้สึกว่าชีวิตฉันเนี่ย มันคงมี choice เดียวแล้วถ้าฉันเลือก choice และ choice นี่คือ choice ที่ผิด เพราะฉะนั้นชีวิตฉันเนี่ย
อืม
มันคงแย่แหละ คือเคยคิดที่อยากจะ ขึ้นไปที่บนตึกแล้วกระโดดลงมาจริงๆถ้าเราทำไปวันนั้นคือถ้าเกิดเราท้อแท้ขนาดนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีวันนี้เนาะแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าให้เลือกแน่นอนเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถามว่า
อาค่ะ ค่ะ
มันใช่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
อืม
นะถึงเราจะประเมินอะไรก็แล้วเราไม่รู้แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องเดินต่อไป